สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ เกม Dead by Daylight นะครับ อยู่ในตัวละครที่ชื่อว่า The Doctor อีกแล้วนะครับ The Doctor ความสามารถก็คือปล่อยกระแสไฟฟ้าครับเนี่ย มันเป็นวงกว้างเลยอันเนี้ย มี2แบบครับ แล้วก็ช็อตไปคนแรก แล้วอุ๊ย ลั่น นี่แน่ นี่แน่ โดย perk ที่ผมเอามาเนี่ย ผมขอแนะนำสำหรับสายหลอกไฟนะครับ Hysteria ครับ ความสามารถคือทำให้ เซอร์ไม่ได้ยินเสียงหัวใจครับ นี่แน่ เราต้องทำการตีเซอร์หนึ่งครั้งก่อนนะครับ เซอร์ก็จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรานี่เอง อุ้ย มีคนเหมือนรอยจะส่องไฟฉาย ก็คือเอาแบบเอาไว้หลอกครับ เวลาแบบหลอกไฟเก่งๆ เหมือนทำให้คู่ต่อสู้ตายใจว่าเราเป็นเราเดินหนีเขาไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ตีฟรีแบบ เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจเวลาอยู่ใกล้ๆเขาอะสำหรับคนหลอกไฟเก่งๆ เจออีกคนนึง อ้าว แล้วโดนช้อนนะ โดนช้อนนะ เอ้า รีบเกิน นี่แน่
Hey, what happened?
เอ้า เรียบร้อย ไปเข้าตู้ทำไม โดนช็อตแล้วเข้าตู้ทำไม โดนช็อตแล้วก็เข้าตู้ แล้วใส่แบบโดนหน้าต่างมาติดแล้วหล่นนะครับ หล่นแล้วทีนี้จะโดดอีกรอบ โดดอีกรอบก็ดัน ไปโดดตู้แทน ผมเป็นบ่อยครับ <laughs> ลาลิเซอร์ เวลาโดนเนี่ยที่หัวร้อนเลยนะครับ ตอนนี้ปล่อย อันติมา เอาอยู่นี่2ตัวเลย เราทึบเครื่องก่อนนะครับ มีคนวิ่งฉีกมา เสียงแถวๆนี้ เอาไปไหนแล้ว เอา วิ่งขึ้นไปข้างบน เอาช่วยกันแล้ว คนช่วยกันแล้ว แล้วก็ช็อตดักหน้ามาเลยไง เอ้า ไม่มีคน เอ้า ไม่ขึ้นมาเหรอ ไม่ไป เอ้า ร้อยเล่อยู่นี่ เอ้า โอ้โห มีโดดตู้ โดดตู้เหรอ คนมีโดดตู้ อุ้ย ไม่ถึง มาข้ามหน้าต่างมาเลยไง เอาหน้าต่างอีกรอบมาไง อ้าว ไม่ทันแล้วนะ ไม่ทันแล้วนะ แต่ยากก็ไม่ทันนะ นี่แน่ นี่แน่ ไม่มี น่าจะไม่มีตายยากนะคนนี้ เช็ครอบๆก่อนนะครับ โห อีกคนวิ่งฉี่ไปไกลเลย ผมขอไปดูอีกเครื่องก่อนนะครับมีคนปั่นมาเผื่อตัวนี้มีแทงหลังผมก็กลัวแทงหลังเหมือนกัน เกลียดไล่นาน ไม่มีแฮะ ไม่มีใครมาช่วยเดี๋ยวผมกลับไปอุ้มเลยนะครับ อุ้มขึ้นมาเลยมีแทงหลังเปล่า ไม่มีแทงหลังสวยเลยอย่างนี้ ไปเลยรอบสอง เรียบร้อยเฟสสองอย่างรวดเร็วเอ้าแล้วไอ้ตรงนี้มันติดอะไรนักหนานี่มันทำแง่งมาทำไมโอ้ยมีคนโดด มีคนโดด เอาเราวิ่งไม่ดูทางเนี่ยติดฮิสทีเดียแล้วนะครับ มาพับไม้เปล่าเรียบร้อยพับไม้ โดยที่เซอร์จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรานะครับ ผมไล่เลยไง แล้วผมไล่ต่อเลยไงเอาไปเจออีกคน เอาคนนี้แทน คนนี้แทน โอ้ยโดนดักซะหน่อย คนนี้จะ เทรดเลยเหรอจะเทรดเลยเหรอวิ่งลงไปเทรดเพื่อนแล้ว รักเพื่อนมาก ลงไปเทรดเพื่อน ช็อตมาทีหนึ่ง ก็ฟันหน้าไปทีหนึ่ง อุ้มเลยนะครับมาเข้าไปด้วยนั้น เดี๋ยวค่อยกลับไปไล่อีกรอบนึงได้ครับ อันนี้เฟสไหนเนี่ย เฟสแรกหรือเปล่า เฟสสองละคนนี้อุ้ย นั่นแต่คนเมื่อกี้ครับที่วิ่งมาอ้าวเจอ แล้วช็อตดักหน้าไปเลย วนมา โดดไหม อุ้ยไม่โดด อุ้ยรีบเกิน เอาแล้วผมกดอันติทำไมวะเนี่ย เนี่ยแล้วข้ามมาเลยไง ทันเบ้า ทันเบ้าแล้วช็อตมา แล้วฟันยัดไปเลยช็อตไม่โดนก็ฟันยัดไปเลย ตียัดไปเลย เรียบร้อยคนนี้เฟสสามยำรวดเร็วนะครับเหลือ4เครื่องแล้วไปเฟส3แล้ว นี่ เดี๋ยวก็ไปเอาคนเดิมนั่นมีคนลงไปช่วยละ อยู่ดี ไปไหนไปไหน ช็อตแล้วนะตรงนี้ไม่มีไม้นะเรียบร้อยไม้อยู่อีกฝั่งนะ เอา ช็อตมาเลยไง หลอกไฟมา เอาฟันยัดโอ้ยไม่ถึง โอ้โห ส่องไฟฉายผม ไฟฉายผมเดี๋ยวผมได้ยินเสียงไงผมเดินตามเสียงมา เดินตามเสียงมา ช็อตไปทีนึงโอ้โหทำเลย แล้วส่องอีกแล้วไง แต่ผมได้ยินเสียงไงผมเดินตาม ผมเดินตาม ผมเดินตามแล้วผมหลอกว่าจะเข้าตรงนี้ไงแล้วก็ฟันหน้าไปทีนึง เรียบร้อยไปคนนี้เฟส3เฟส3อย่างรวดเร็ว ตาย เครื่องเหลือ4เครื่องครับ มีคนบ้าแถวนี้ ไม่มี น่าจะปั่นเครื่องฝั่งโน้นหมดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวมาดูเครื่องฝั่งนี้ ปั่นอยู่เครื่องนี้นี่เองใกล้เสร็จแล้วด้วยแล้วช็อตไปเลยไปให้ปั่นเสร็จ แล้วตีหน้าไปทีนึง อุ้ยโหเราได้อีกทีนึงนะ เสียเดินติด เดี๋ยว ทางเครื่องกันนะครับ ไล่ตามเลยทีนี้ ไปไหน รอยเลือดอยู่นี่ อยู่นี่เปล่า เอาอยู่บนนี้ เอาเนียนเนียน มันไม่เนียนนะมันได้ยินเสียง มันไม่เนียนนะทีหลังได้ต้องใส่ กัดไม้มานะเพื่อน แบบนี้มันไม่เนียนนะมันไม่ได้ แบบนี้มันไม่ได้นะอย่าหาทำ เรียบร้อยเอาไปดูเครื่องก่อนนะครับมีคน เปล่า คนมาซ้ำเปล่าไม่มี เครื่องไม่ได้สกิด อยู่ฝั่งโน้นนะหน้าผมว่าน่าจะอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวทืบเครื่องนี้กันไหมทืบเครื่องนี้กันนะครับ อยู่เด เอาปั่นเครื่องไหนเนี่ย เครื่องนี้ใกล้เสร็จเครื่องนี้เปล่า ไม่มีแฮะ ใกล้เสร็จแล้วด้วยเครื่องเนี้ย เขาน่าจะกลับไปช่วยหรือเปล่า เอาไม่ไปช่วยเพื่อนเลยเหรอเนี่ย อ๋อ ตามหามา นานแล้วนะเนี่ย ไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอไม่รักเพื่อนเลยเหรอเนี่ย เอาตัวรอดคนเดียว โอ้โห ตายก็ต้องตายหมู่ดิเพื่อน ไม่รักเพื่อนเลยช็อตอีกที ไม่เจอใคร โอ้โห แอบเนียนอีก มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาขอเพื่อนปล่อยตายแล้วเนี่ย เปิดตู้ก็ไม่มี มันอยู่ไหนอ่ะมันไม่แอบอยู่ไหนอ่ะ ไปตรงไหนอ่ะ หลุมเกิดแล้วอีก โอ้โห ยิ่งดวงซวยกับหลุมยิ่งไม่มีดวงเรื่องหลุมอีก เจอ เอา เจอก่อน ฟาดไปทีนึงไง มีพานุนนะ อย่าให้มีหลุมนะ ขออย่ามีหลุมนะ นิดเดียว นิดเดียว ขอนิดเดียว อย่าบอกนะ อ้าว เจอหลุม โอ้โห
What? What the fuck?